สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ล้องชานเด้อ มื้อนี้ทุกคนสิมาลองปิ้งไส้กรอกอีสาน แต่ว่ามันน่าจะยังบ่ทันส้มดอก แต่ว่าสิลองเอามาปิ้งซีมเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นบอกว่าเอาไว้เป็นมื้อหนึ่งสองมื้อมันจั่งสิส้มว่าซั่น แต่ว่าโต่ยก็บอกว่าโต่ยหั้นมักแบบส้มแด่หน่อยหนึ่งทุกคน แต่ว่าอันนี้หั้นมันจะบ่ส้มทุกคน เพราะว่าหากะเฮ็ดแล้วมื้อเช้านี้เด้ แล้วตอนแลงนี้น้องอู่เอาไปตากแดด ไปตากให้มันแห้ง แล้วก็สิมาลองปิ้งกินทุกคน พอดีสิแม่จันว่าอยากกินซุปผัก น้องอู่ก็เลยเฮ็ดซุปผัก แล้วก็สิลองปิ้งไส้อั่วอีสานนี่ แล้วก็ปิ้งตัวไส้อั่วที่น้องอู่เฮ็ดนี่ เห็นบ่ ตอนนั้นมื้อนั้นเฮ็ดเนี่ย ได้กินคักขนาดทุกคนเลย แล้วก็สิเฮามาลองซีมนำกัน น้องอู่สิปิ้ง แล้วสิให้โต่ยโย้ยซีมเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ ว่ารสชาติสิโอเคบ่ สิแซ่บบ่เนาะ มาลองเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อ ว่าโต่ยโย้ยสิมักบ่ แล้วก็สิปะให้มันส้มอีก ลองเบิ่งว่ามันสิแบบว่าทุกคนสิมักรสชาติส้มบ่ หรือว่าสิมักรสชาติที่แบบว่ารสชาติธรรมดาเด้อสิหั้นนะ ที่แบบว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้มันส้มหั้นนะทุกคน ลองเบิ่งนำกันเนาะ ลวกผักทุกคน นี่ผักเก็บในสวนอันนี้ ส่วนผักบ่อหนาวเอาลงไปก่อนละ มาทุกคน มาปิ้งไส้กรอกอีสานนำกัน แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ ปิ้งก่อน แล้วก็สิปิ้งปลาพร้อม ปิ้ง ดำแล้ว มาเลย ปิ้งปลาสามโต นี่ ว้าว ปิ้งปลาเลยทุกคน เหลือปลาสามโต
จะย้ายครัวอีกแล้วเฮา
<laughs> สิย้ายครัวที่เราหากะย้ายครัวมานี่เนาะ เฮ็ดซุปผักทุกคนเอ้ย โตยบอกว่าอยากกินไส้อั่ว อัน ไส้กรอกอีสานน้องอู่ล้องชานนะตอนนี้
ย่านอันน่ะ ตำนานโต๊ะหินกับคัมแบ็ก
ตำนานโต๊ะหินคัมแบ็กมันหยัง
ฮะ อ๋อ ตำนานโต๊ะหินเนาะ โอ้ย บ่อนกินก็ไปนั่งกินอยู่โต๊ะหินหั่น
เออ
ถ่ายคลิปตำนานโต๊ะหินคัมแบ็ก
ย้านอยู่
แล้วก็ไปถ่ายคลิปอยู่แคมทาง เขาขี่รถไกลไปไกลมา
แล้วก็สะเง้อเบิ่งเขา
แล้วก็กินแด่ เบิ่งคนไปแด่ แต่ก็ไคอยู่ดอก บัดนี้บ่อนขายเครื่องอยู่ใกล้ๆ หั่น ติดหั่นเลย
แม่น บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะโต้ยเนาะ
เฮ็ดก็บ่ได้
เฮ็ดก็บ่ได้ บ่มีอยู่มีกิน พวกเฮาสร้างอันเด้อทุกคน บ่ว่าจะเป็นแบบซื้อรถซื้ออันเด้อหั่นน่ะ แม่นจากน้ำพักน้ำแฮงเฮาสองคนที่หาเงินนำกันแท้ๆ เลยทุกคนเด้อ หาเงินนำกันแท้ๆ
นำกันสามคนแม่ ออโต้ก็หาซอยอยู่
เออ ออโต้แด่ ออโต้ก็ไปถ่ายคลิปซอยอยู่
จะเอิ้นมันมื่นตาแล้วนี่ อ๋อ นม อันนี้กินเบิด
นมหมดละ
ไม่กินหรอก ไปกินเบิด บ่ต้องตื่นมา ออโต้ไอ้สิหลับแล้วหลับ
โอ้ย ตำเครื่องใส่ก่อนบัดนี้ ตำขิงใส่แด่ ใส่หมากเผ็ดแด่
อยากกินไส้กรอกเด้
อยากกินไส้กรอกว่ะ ฮะ ออโต้กำลังสินอน แล้วก็กำลังสิตื่น
ไปขายเครื่องมานั่งมาแน่นอยู่หั่น
ไปขายเครื่อง
เออ
มื้อเช้านี้ก็ขายเครื่องได้อยู่เด้ทุกคน
เด้เนาะ ขายเครื่องไปเลยเนาะ
ข้าวบ่เตย
นี่ก็ไปในตู้ลมมาซื้อบัตร เขียนว่า เอ้า ห้างนี่แต่ว่าเห็นมาซื้อ
อันนี้ก็แยกๆ อยู่ เป็นอีหยัง
โซฟี เกลือ ซื้อไปเท่าไหร่ของกินเนาะ
เออ
มันไป เอาอันคำฮู้มาให้แม่ตู้มา
ไป ไปซะ เมื่อยแล้ว
มันเมื่อยละ <laughs> แม่ตู้มันมือแม่ตู้เห็นสิจ่มเมื่อยพอนี่ โอ้ย พอนี่
โอ้ ไปอยู่ใกล้ควันขิวบ่ เนาะ มาอยู่นี่ก่อนเนาะนอนก่อน
เอาตัวออกไป หันกับนี่เนาะ เออ มา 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 แม่ไปหันมา ตายแล้ว หันกับนี่มีค่าเท่ากันนะ เออ นี่หันกับนี่มีค่าเท่ากัน ไม่ตู้แพงมันแฮ่ว่า แฮ่ว่ากะ
เฮ็ดซุปผัก แม่จันก็อยากกินซุปผักว่าซั่น
แม่น อันเฮ็ดซุปแล้วแม่ อันเอาข้าวให้แม่แล้วเอาถ้วยนะ แม่จะไปหาพ่อจ้อยกินข้าวอยู่พุ้นนะ
ก็ไปซั่นก็ไปนำกันแล้วก็เลี้ยวเด้
โอ้ย อยู่โต๊ะหินนะบักคัก
ไปบ่โต้ย
มันได ตัวหินบักคักๆ
เต้ยกำลังเว้าอยู่ เต้ยกำลังเว้าเมื่อกี้นี่
อัน ว่าอันค่อยสิเอาข้าวมาสู้ยายกินนะเออมาแล้วแม่
ไปกินนำกันก่อนเนาะ
ไปกินข้าวกินน้ำแม่ตู้ก็สิปัดย่างปัดน้ำมื้ออื่นเช้าก็สิกูบนอยู่บนนอนมาปั้นมาแล้วก็มาปูไว้เทิงเฮือนใหญ่พี่
มันได้
แม่ตู้จักหน่อยแม่ตู้ก็ไปนอน
มาทุกคนว่าไง ซุปผัก
แม่ตู้แม่ตู้มามันมาแล้วแม่ตู้นะ แม่มากระทวงเอ้า แม่เดี๋ยวมาย้ายมาอยู่นี่ ห้ามมันเท่าละ ตู้สิมางมัน ฝนมาแล้วมันทำหัวโอ้ฝนนี้อันหัวบ่อนมันเมนบ่ได้
บ่นอน
บ่ ตู้เนี่ยฝนมามันหัวแหละมื้อเดียวที่ฝนมันเอาผ้าบาดไปปกอันกวมมันเลยตู้นะ
ป้าฮอนทองยองๆเว้ย
เป็น
ไปเฮ็ดอันนั้นแล้วไอ้กระป๋องน่ะเมียเราเฮ็ดแจ่วมาไปกินมะขามเขา กินได้กินว่า
ไปกินข้ามตอนเช้า
กินไปได้แจ่วเป็นตาแซ่บแล้ววะแจ่วปลาแดก
ไม่เกี่ยวกันเลย
ทุกคน
บ่มายังน้ำลายแตกอยู่นี่
ซุปผักนี่นะเว้ย
บ่เลิกแจ่วมา
ความเป็นตาแซ่บ
เอ้ยแม่ตู้อยากกินน้ำ
เออตัวพี่ค่อยได้ไหม
แย่
เอา
ไส้กรอกมัน
เนาะไส้กรอกอีสานนี่เนาะ
ไส้มา เอาสารนั่นนะป่าเอาห่อมันลงแน่
อืม จาง
โอ้
มาทุกคน เอาซุปผักไปกินกับอีพ่อกับอีแม่เสื้อท่านอันนี้เลยนะ
แม่น อีหลาอย่าเฮ็ดยาวเลยแม่พ่อตัวละแควบ่มีส่วนที่ยำแต่ละบันค่ะ
เย็นเนาะ เอาปากคนหาก็แปลงคือร้อนอีกแล้ว
อ้าว ค่อยแปลงมันเมื่อกี้
ตั้งท้องมันเสิร์ฟไป
ยังมูหาก็ตั้ง
มึงไม่ทุกคนซุปผักความแซ่บนะ
แปลงเข้าดีๆเลยลูก
แซ่บอยู่โอ้ยขอซีมึงว่าเราผ่านบ่
ผ่านนะค่อยซีมานะ
อืม
จางเร็วจ้ะ
ตัวนี้แม่
ลองเด้อไส้กรอกอีสานนี่เด้อ
ยามบ่สิล่ะ
สิพอเป็นไข่บ่เนาะ
ป้าแม่ละเลือดใจ
บ่เดี๋ยวเด้อบ่เดี๋ยวเด้อ
ถ้าเป็นอันนี้จะเป็น
อู้เฮ็ดผิดพลาดยันว่าอู้หันแบบ
เฮ็ดแน่
ยัดเนียนโพดต้องยัดลมๆแล้วเราก็จะค่อยมามัดนะ
เดี๋ยวค่อย ขอลองให้ว่ามันผ่านหรือบ่ผ่าน
อืม
โธ่
โอ้
มีเยื่อใยอีก โอ้ กินผ่านจะได้กินนี่
แต่ว่ารสมันสิเป็นในเด้อบ่แม่บ่ซีมเฮ แล้วซาก
ฮ้อน
ยังบ่มีคำว่าแซ่บปานนี้ โอ้ ก็สิบ่ปาน
แท้จริงมันต้องว่ามันต้องส้มก่อ
มันจะ แต่ถามว่ารสชาติมันได้ก็ได้อยู่ แต่อยากจางนี่
อีกละ
ได้แล้วแหละ อู้ คันว่ามันออกส้มนิดนึงแฮงแซ่บเลยนี่ มันบ่ส้มซื่อ
นี่ เอามา
พอดีแล้ว อู้
เอามาซีมึงดู
พอดีละ
พอดีบ่
เบิ่งหน้าโต้ยเต็ม
เบิ่งแม่
เบิ่งหน้าโต้ยถ่ายตรงนั้นใช่ไหมเต็มไปนั่นเลย
เอาค่อยซีมเบิ่ง
ฮ้อนเด้
เขาก็ยังบ่ได้ซีมของตัวเองเฮ็ดนี่ เฮ็ดซ้ำนี่ก้อนละพัน แกว่าสิคุ้มบ่นี่โต้ย
หมายถึงข้าวหรือเฮา
เฮา
บ่ฮู้เฮานะ แต่ข้าวนี่คุ้มแน่นอน ก้อนละ 1,000 กีบนะ เป็นไง
เจ๊ เอาไปตัว อากิ้งน้อยน้อย อากิ้งน้อยน้อย อากิ้งน้อยน้อย
แม่นความโต้ยว่า มันต้องส้มแล้วก็มันก็ต้องเข้มข้นกว่านี้หน่อยนึง
จางบ่
เรียกจางหน่อยนึง
แค่ลูกบ่ซีม แม่ซีม
เขาก็ซีมแล้วก็ว่าเขาพอดี
ได้แล้ว
ซีมแล้วก็ฟัง ฟัง
บ่ คันมันออกส้มนะพอดีแล้ว โอ้ บ่จางดอก
เฮ้ย ลูกละพันค่ายอะ ลูกงานเขาว่าจังได๋ก็ได้ค่ายด้วย
100% เขาแฮงบ่เคยกินอีก
เนาะ
ก้อนละ 2,000 ก็มีคนซื้อ
มา ไส้กรอกอีสาน
คันว่าประมาณนี้พอดีนี่
เนาะ ลูกละ 1,000 กีบเนาะ ตัวย่อยว่าผ่านมาซะ
ผ่าน ผ่าน
เยสิมึงแม่
ผ่านให้ผ่านว่าข่อยไปกินหลายฮ้านละ แต่ว่าอู้เฮ็ดแซ่บ
โตะ โตะ คนจะเรื่องกินนะตัว
แซ่บบ่
เบิ่งแต่ปากเขาละ
มา
มันบ่ได้จางเอา รสชาติก็พอดี
พอดี
มีหยังเลยแต่ลิ้นมีหยัง
แม่ธรรมดาเขาต้องเฮ็ดส้มแม่รสคันนี้ บางคนก็บ่มักส้มมาตัวเนาะ อีพ่อลองกินไส้กรอกอีสานเฮาเฮ็ดดูพ่อ
เอ๊ะ กินได้เบิดนะพอ
ซุปผักกับไส้กรอกกับปิ้งปลา อีพ่อซีมเบิ่งไส้กรอกอีสาน
กรอกคนม่วนก็ยังเฮ็ดแล้วเนาะ
ฮะ
ไส้กรอกคนม่วงก็ยังเฮ็ดแล้ว ไส้กรอกอีสานแฮงแซ่บ
ไส้กรอกนี่ เพิ่มหมากพริกไทยของมัน
เขาก็ใส่พริกไทยแล้วบ่ อีพ่อซีมเบิ่งก่อนแม่
เผ็ดอีก เห็นมีรสเผ็ด
เจ้าเจ้า
เนาะ
อ๋อ ซีมเพิ่นได้แม่ ไส้กรอกอีสานน่ะ
น่าเฮ็ดไส้กรอกหวานบ่ อืม
เรื่องเนาะ
เรื่องแต่ว่า
นี่
คันพาพอมักให้เผ็ดหนิดนึง ตำแจ่ว
บ่ไส้กรอกอันนี้มันต้องเฮ็ดแนวนี้เด้พอเพราะว่าเขาต้องกินกับขิงดองต้องกินกับ
อืม
ผักกะหล่ำผักเอาตัวเนาะ
แม่น ต้องกินกับผักกะหล่ำ
บางคนนี่กินกับมะเขือดิบเนาะ
แล้วแต่คนมัก
โจยำปากนำ
บางคนกินกับข้าวจี้ก็มี
เออ กินอยู่ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตได้ทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
เอาเวลาแล้ว ถ่ายรูปไว้แม่
เอ้ย กระทายไว้อะเด้มือวะมือเอง
ถ่ายตรงนี้เด้
เน่ กินอยู่ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตได้นี่
ก็กินปลาบ่ได้กินปลาโดนละ
อืม
ว่าต่างกันบอกว่าเที่ยว โอ้ต่างกันเฮ็ดยาวแม่ออกมา จื้อเอามาเฮ็ดให้แม่กินเฮ็ดเอาอ้อมล้อมเอ็มเล่มแม่ อันนี้ดึงจะว่าข้าว่ายังบอกเข้าซบ
อืม โอ้เห็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อม อาโต้
ลูกบอกไปเมื่อเช้า
บ่ได้แตกบ่
เข้าบ่แตก
พักมันติดเป็น
อืม นี่ไส้กรอกอีสานเนี่ย ห่วงนั่นคันโตนั่นบ่เอาไปแล้วเฮา
มันสมที่แม่นเนาะ ย้อนเหตุผลเขาปลามันดนเนี่ยเขาจึง
ใส่ข้าว
การเวลาใส่เข่าแดงเนาะ
ใส่ข้าว
แบบเดียวกับส้มหมูแล้ว
อืม
อืม บ่น่าเชื่อว่าตัวเองสิมีฝีมือในการเฮ็ดไส้กรอกคนใด
ผสมแหนมมันแซ่บให้เขาเฮ็ด
เฮ็ดได้หมดทุกอย่างแหละคะแนนตั้งใจเป็นนายกก็ยังได้
แม่
อืมเป็นได้อยู่แต่เขาบ่เลือก
ยากเลยเป็นนายก ตั้งใจก็บ่เป็นนะลุงโตน ลุงโตนตั้งใจยังบ่ได้
มึงเอาโต๊ะนี่เด้อเนี่ย โต๊ะกินข้าวกับแม่ตู้เด้อ พูดน้อยๆมันมาจะไปเลยว่ะ
ไอ้โรดบอกมักในไส้กรอกอีสาน
แม่นบ่อืมมื้อหน้าเขาจะไปฝากเอาโลด ปิ้งฮ้อนๆเนาะตัวเนาะกินเสียเนาะ
ไอ้โรดไปงานบุญไส้กรอกอีสานรถเด้
จะว่าคันเอาเฮ็ดแล้วเขาไปขายบุญจังได้ขายบ่
จอยดึงมือเขาออกจอย
ไม่ขาย
ไม่ขายนะ
ดึงมือเขาออก
ไม่ว่าถ้าบุญกินเกี่ยงไปขายนาวเงี้ยคู่มือยังได้ขาย เราไม่บ่เชื่อใคร ไม่ขายต่อแรงอ่ะ เอาเงี้ยกับจงเงินได้มาซื้อเราแหละ
ເຮັດຄືກະຈີຢູ່ ເຂົ້າປັ້ນໜຶ່ງ ໄສ້ກອກອັນໜຶ່ງ ໄສ້ກອກເຮັດນ້ອຍກວ່ານີ້ໜຶ່ງ ໃຫ້ສ່ຳດິວຊີ້ຊະ ຍາວມາສ່ຳນີ້ ເຂົ້າປັ້ນໜຶ່ງ 15,000 ຍາມມື້ເຊົ້າ.
ໂດຍ ເຮັດລະ ເອົາໄປປີ້ງຂາຍຢູ່ບຸນກິນຈຽງຫັ້ນເນາະ ປີ້ງແບບເຮົາເຮັດເປັນໂຕະຫັ້ນນະ.
ໄດ້ແຫຼະ.
ຂາຍບຸນບ້ານນີ້ໄດ້ຂາຍນະ.
ບ້ານນີ້ໄດ້ຂາຍ.
ໄດ້ຂາຍຢູ່.
ຂາຍເຮົາວ່າ
ຂາຍໃສ່ບ້ານເນາະ.
ຄົນມາກໍຊື້ 100% ກູໝັ້ນໃຈ.
ຄືວ່າບໍ່ເຫັນໃຜເຮັດເລີຍ ບ້ານເຮົາບໍ່ເຮັດ.
ອັນລະພັນເປັນຫຍັງເຂົາຊິບໍ່ຊີມ ເປັນຕາແຊບຄືຫຍັງ.
ອັນລະພັນຂອງເຮົາແຫຼະ.
ນັ້ນເຮົາຂາຍລູກລະ 1 ບາດນະ.
ແຕ່ອັນນີ້ຫຼາຍ ເອົ້າ ໄປຂຶ້ນຮ້ອນ
ເອື້ອຍບ້ານຂາຍເລີຍເດີ.
ກໍເຂົາວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ແຕ່ວັນຂາຍລາຄາເທົ່າໃດ ລາວຖາມ.
ອໍ ໄອ້ບ້ານຂາຍລູກ 2,000.
ແໝ ລູກ 2,000 ບໍ່ຄື
ດຽວນີ້ບໍ່ມີແລ້ວລາຄາ.
2,000 ເຂົາກໍຊິຊື້ 10,000 ໄດ້ຫ້າລູກຫ້າຄຳນະ.
ໄອ້ວັນຂາຍຫົກລູກ 10,000.
ນີ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ອັນໜຶ່ງນະ. ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ອີກຈັກສາມລູກ 5,000 ກໍໂອເຄແລ້ວ.
ໂອ້ ນ້ອຍໂພດເຖາະ.
ວ່າແລ້ວ ຄັນມັນອີ່ມຄາບເຂົ້າໜຶ່ງເນາະ ໄປແປຮູບອີກ ໂອ້ ແຮ່ງໄດ້ຫຼາຍອີກເນາະ.
ສາມລູກ 5,000 ກໍຊິຊື້ແຕ່ 5,000 ເນາະ. ເຂົາບອກ ເອີ ຂາຍຫົກລູກ 10,000 ເດີ ລູກລະ 2,000 ຫົກລູກ 10,000 ນີ້ ເອີ ມີໂອກາດເຂົາຊື້ຫົກລູກ. ເດັກນ້ອຍເຂົາກໍໄດ້ເງິນນຳພໍ່ແມ່ຫຼາຍແລ້ວດຽວນີ້.
ຈ່ອຍມາໄປພວກ
ບໍ່ໄດ້
ຈາກເມືອງຄືນເລີຍ.
ຕ້ອງວ່າມັນຫ້ອງມາກໍຊ່ວຍເລີຍ.
ເນາະ ຈາກຫຼັງຄາ
ຄ່ະ
ຈາກຫຼັງຄາ
ວ່າອັນຊິສັ່ງໄສ້
ສັ່ງຄອກໝູຫັ້ນນະ.
ແມວໂຕຍ ຄ່ອຍໄປແລ້ວແມວໄປ ແມວໄປ ຄ່ອຍແລ້ວຄ່ອຍເອົາມາພີ້ຫັ້ນນະ.
ຫຼັງລົດເຮົານີ້ ບໍ່ຊັ້ນກໍ
ໄວ້ໃຈໄດ້ກໍບໍ່ດີ
ໄປປ່ອງຢ້ຽມນີ້ ປ່ອງຢ້ຽມໂຕຍ ອັນໂຕນອນຢູ່ນີ້.
ແຮງໆ ແມວເນາະ ທຸກຄົນ ເທື່ອໜ້າເມືອວຽງນ້ອງອຸ້ຍຊື້ໄສ້ຊີ້ນໝູບົດມາ ແລ້ວກໍຫຸງເຂົ້າ.
คันเขาเฮ็ดขายแท้ๆ ผู้ประหยัดหั้นน่ะ เขาบ่ใส่เส้นร่อนเด้ เขาใส่แต่ข้าว แล้วซี้นหมูก็บ่ใส่หลาย เน้นแต่ข้าว
ข้อยกินก็ถืกแต่ข้าว ข้อยซื้อของเขาก็ได้
แม่นบ่
ตากน้ำเนี่ย ตำ เอา น้ำตากเครื่อง
รสชาติอันเดียวได้แล้วเนาะ
ลองพิจารณาเบิ่ง แรกๆ ก็ขายอันละ 1,000 ก่อน ให้เขาชิมก่อน เขาติดใจ 2,000 มื้อหน้าเขาก็ซื้อ
อันนั้นนะทุกคนเนาะ รสชาติได้อยู่ แต่ว่าวิธีการมัดบ่ได้เนาะ
แม่นแล้ว
เขาเฮ็ดขายเนาะ ต้องซื้อกะหล่ำอะไรมาล้าง ให้เครื่องกับอีก เครื่องเผ็ดอีก 2,000 ยังค่อยได้กำไรคือตัวว่าเฮ็ดก้อน เฮ็ดอ่าวใหญ่กว่าตัวหน่วยนั้นหน่อยนึงเอาตัวเนาะ
หน่วยใหญ่ไง
หน่วยเจ้า
เอาไส้กรอกนี่พันเฮ็ดแบบคือชุดแหนมเนืองเนี่ย ก็แซ่บกว่าแหนมเนืองนะ
ก็กินแล้วนั่นเลยพ่อ ล่าสุดไส้กรอกอีสานก็เฮ็ดกินเองอะได้บัดนี้นะ
บ่ได้เงินอูคำจักอันบัดนี้
เข้าแม่ เด็กที่นอนได้อยู่บ่นี่
ได้ นอนเหรอ
นอนที่เขาก็บอกเขาหมด หมดคืนตอนแรกหมด
ลมบ่ ลมบ่
แม่ว่าเขาบ่นอน เขาเอาเครื่องมันขึ้นไปหมดบ่ ใช่ เดี๋ยวลองเฮ็ดกัน ให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ขนไปหมดทุกอันบ่เหลือ ไปได้บ่
บ่ได้แล้ว คันชั่วโมงหนึ่งเอารถฮุนไดมานี่ได้อยู่
รถฮุนได
โอ้ บืนแต่ปากเขา เบิ่งปากเขาเนาะ โอ้ เบิ่งปากเขา โอ้ย
ตื่นเช้ามาทุกคน น้องอูเฮ็ดอันเดอแล้วหมดละ เอาลูกอาบน้ำ เอาลูกกินนม ปั๊มนม ล้างขวดนม ทำกับข้าวตอนเช้าให้โต้ยกิน ให้พ่อกินอันเดอแล้วแล้ว ตอนนี้อูสิมาอาบน้ำบัดนี้ <laughs> คลิปตั้งแต่เมื่อวานคุณลืมปิดคลิป สิมาอาบน้ำแล้วก็สิมาหม่าข้าวต่อ เพราะว่าตอนสวยนี่ข้าวบ่พอกิน ต้องหม่าข้าวอีก เอาสามบ่ใส่หมดเนาะ เดี๋ยวซอกหาสามก่อน สามบ่มี ต้องไปเอาอยู่ตู้พุ้น นี่แหละทุกคน เวียกชีวิตประจำวันน้องอู ซั่วสิแล้วเวียก แล้วกะโตยโย้ยกำลังม้างตูบอันเดิมมาแล้ว ไปเบิ่งคลิปโตยโย้ยเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวน้องอูสิหม่าข้าวอันเดียวแล้วก็สิไปถ่ายบรรยากาศการม้างตูบอันเดียวให้ทุกคนเบิ่งนะ ยังบ่ได้อาบน้ำ ยังบ่ได้อันเดียวเลย เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย